ก็เรื่องร้ายที่พบเจอ ความเจ็บปวดเสียใจใดๆ ไม่ต้องกลัวหรือว่าหวั่นไหวจงก้าวไปเป็นกระต่ายตัวแรกของฝูง
<laughs> โรดโชว์ที่หาดใหญ่นะคะ ก็อย่างที่ทุกคนได้ทราบนะคะ <laughs> คือฉันพูดแล้วฉันจะร้องไห้เพราะว่าดิฉันได้ไปสร้างตำนานไว้ที่หาดใหญ่ด้วยการที่ดิฉันปีนเสานะคะ ก็อยากจะขอชี้แจงเลยละกันเนาะว่าเออก็อยากจะสร้างตำนานไว้แค่ณที่นั้นนะคะ แล้วก็ก็คิดว่าหลังจากนี้ก็อาจจะเบาๆลงปีนมากนะคะ เพราะว่าจริงๆมันก็เป็นความสามารถส่วนบุคคลเนาะแล้วก็เรื่องอย่างหนึ่งเลยที่แบบว่ามันมันต้อง safe ก็คือความปลอดภัยของเราเพราะเราไม่รู้ว่ามันมีความแข็งแรงมากแค่ไหนไฟมันจะรั่วหรือเปล่าอันนี้ก็เอออย่าไม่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 แนะนำให้ทุกคนที่แบบอยากจะทำทำตามนะคะ ก็เป็นความสามารถเฉพาะบุคคลจริงๆ แล้วก็เออก็ถ้าสมมติว่าถ้าพี่น้องชาวหาดใหญ่นะคะที่ <laughs> ถ้าเห็นนะคะก็อย่าไปทำตามนะคะ ก็นั่นแหละค่ะก็ขอบคุณชาวหาดใหญ่นะคะที่ให้หนูนะคะได้ไปสร้างตำนานไว้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นที่จดจำสำหรับทุกคนนะคะ คือจริงๆแล้วก็ถามว่าเรามีการ recheck ก่อนที่จะขึ้นไปปีนไหมจริงๆก็มีนะเพราะว่าไปจับมาแล้วเราก็สัมผัสมาแล้ว แต่ว่าหลังจากที่แบบเอ้ยทุกคนมาไฮทัชแล้วทุกคนเป็นห่วงหนูหนูก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เป็นห่วงหลังจากนี้ก็คิดว่าน่าจะเบาๆปีนลงบ้านนะคะ เพราะว่า <laughs> เอาจริงๆว่า เอออันนี้อันนี้ขอพูดแล้วกันเพราะว่าก็เพิ่งโดนแบบอ่าตักเตือนมานิดนึงนะคะจากจากพี่เชอร์นะคะ ก็พี่เชอร์ก็บอกว่าเออแบบเออเบาๆเบาๆลงบ้างนะลูกแบบเออระวังเพราะว่าเดี๋ยวแบบเออเผื่อมันความปลอดภัยของเราอ่ะมันมันมันจะแบบมันจะไม่คุ้มกับที่แบบถ้ามันถ้ามันจะเกิดอะไรขึ้นมาเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาอะไรเงี้ยอืมเออหนูก็เลยหนูก็เลยยกมือไหว้ขอพี่เชอร์ขอโทษพี่เชอร์ไปหนึ่ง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 รอบเพราะว่าหนูรู้สึกผิดจริงๆแล้วหนูว่ากำลังจะเดินเข้าไปบอกเขาว่าแบบเออหนูจะไม่ทำแล้วเพราะว่าหนูรู้สึกว่าเออพอพอหนูเป็นคนเปิดแล้วหนูทำตามเออมันก็มีคนทำตามกลัวว่าแบบว่าทุกคนแบบจะเกิดอันตรายเพราะว่าเพราะว่ามันเราไม่รู้ว่าแบบว่าไฟมันจะรั่วตอนไหนหรือว่าฐานมันไม่แข็งแรงมากแค่ไหนกลัวว่ามันจะเกิดอันตรายแบบพี่เชอบอกว่าแค่จับก็พอลูกไม่แบบไม่ต้องปีนขึ้นเออแต่แบบเออหนูก็เลยบอกว่าไอพี่เชอหนูขอโทษนะคะแล้วหลังจากนี้หนูจะไม่ปีนละ <laughs> ก็เลยเออก็พี่เชอก็บอกไม่แบบเอ้ยไม่เป็นไรแบบแต่ว่าแบบไม่ต้องปีนดีกว่าเนาะแบบจับจับพออะไรอย่างเงี้ยอืมโดนกับตันหนึ่งดอกโอ้ เลิศค่ะเออจริงๆวันนั้นก็เกรงมากเพราะว่าเหมือนพี่เชอก็ได้ไป ขึ้นเวทีใช่ไหมคะคริปโตไอโทเค็นแล้วจี้ก็เลยแบบพูดกับหนูว่าบอกบอกพี่เชอหรือยังอะไรอย่างเงี้ยอืมเพราะว่าก็คิดว่าเออพี่เชอน่าจะรู้แล้วล่ะว่าหนูไปสร้างวีรกรรมไว้ที่หาดใหญ่ก็เออเราก็เลยแบบตั้งใจจะไปขอโทษด้วยเพราะว่าเรารู้สึกว่าเออแบบเราคิดว่าเราจะเล่นครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายเพราะว่าเราเล่นจนความสนุกเราลืมนึกถึงเรื่องความปลอดภัยแล้วก็เรื่องอ่ายังไงอะภาพที่มันจะออกมาอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็เลยแบบอืมขอโทษพี่เขาไปแล้วก็เออบอกว่าเดี๋ยวแบบ หลังจากนี้ก็คงแบบไม่ปีนแล้ว เพราะว่าก็ไม่อยากให้ทำไม่อยากให้ใครทำตาม แล้วก็ไม่อยากให้ใครแบบต้องมาเกิดอันตราย เพราะว่าการปีนเสา อืม หลังจากนี้ก็พกอุปกรณ์มาเองแล้วนะ ก็คือไม่ไม่ ไม่แตะอุปกรณ์ของ theater แล้ว แต่จะพกอุปกรณ์ขึ้นไปเอง <laughs> ถึงไม่ปีนเสาแล้วก็มีคำตำนานเรื่องตลกอุปกรณ์นะ <laughs> จริงเหรอ <laughs> เออ นั่นแหละค่ะ ก็โรดโชว์หาดใหญ่ก็ได้สร้างหลาย ๆ อย่างที่เป็นเรื่องตลกนะคะ ก็ดีใจมาก ๆ ที่ได้ออกโรดโชว์ตั้งแต่ออกโรดโชว์ล่าสุดของหนูคือโรดโชว์พระรามสามแล้วก็ไม่เคยได้ไปอีกเลย ตั้งแต่ Heavy Rotation เออ แล้วก็ไม่เคยได้ไปอีกเลย แล้วรู้สึกว่าขอบคุณมาก ๆ ที่ได้มีโอกาสไปหาดใหญ่นะคะ แล้วก็แฟน ๆ ชาวหาดใหญ่น่ารักมาก แล้วก็รู้สึกว่าคนเยอะกว่าที่คิด แล้วก็มีพี่ๆน้องๆจากกรุงเทพมหานคร บินตามมาด้วยแบบสุดยอดมากๆ ได้กินไก่ทอดหรือเปล่า ไม่จริงๆ เอาจริงเอาจริงๆไหมไม่ได้กินเลยค่ะ ไม่ได้กินไก่ทอดเลย เพราะว่ามีคนเข้ามาถามเยอะมากว่าได้กินไก่ทอดหาดใหญ่ไหมไม่ได้กินเลยค่ะ จริงกินแต่มะม่วงเบาเลยค่ะ <laughs> แล้วก็วันแรกที่ไปถึงเลยยังไม่ถึงเวลาไปกินติ่มซำคือจะเล่าความตลกปกฮาให้ฟังก็คือมันหนูเล่าอาจจะไม่ตลก แต่ถ้าจี้เล่าอาจจะตลกก็คือมันมีติดเออเขาเรียกว่าอะไรอะจำไม่ได้แต่มันมีเข่งหนึ่งที่มันเป็นแบบเนื้อขาวๆแบบเป็นห่อๆอะไรหนูเรียกไม่ถูกเหมือนกันเพราะหนูก็ไม่ได้ถนัดสายนี้ คือพอดีว่ามันหล่นลงโต๊ะมันไม่ได้หล่นลงโต๊ะคือมันอันนี้คือโต๊ะใช่ไหมคะแล้วแบบว่ามันคว่ำเออ มันก็เลยแบบคว่ำลงโต๊ะ เออถ้าหนูก็ไปวางไว้ อันนี้คือพี่ทีม อ่ะ อันนี้คือพี่ทีมงาน อันนี้คือคุณพีดี อันนี้คือหนู ตรงหน้าหนูคือมิวสิก ตรงข้างๆมิวสิกคือสตังค์ <laughs> ตรงข้ามกับสตังค์คือ กิกี้ เออ แล้วทีเนี้ยหนูก็แบบทำหนูว่าทำทำหล่นใช่ไหมคะทำคว่ำหนูก็เลยแบบเก็บไว้ แล้วก็บอกว่าพี่พี่อยากกินอันนี้นะ แบบมันคว่ำแล้วฮาเก๋าใช่ไหมเออฮาเก๋าอ่ะ เออ แบบหนูว่าทำฮาฮาเก๋าอะคว่ำแล้วทีเนี้ยหนูก็แบบมันเป็นมันเป็นร่างของมันแบบปกติอะทุกคนคือมันวางแบบแบบมันเพิ่งนึ่งออกมา แล้ววางแบบปกติจริง ๆ แล้วคือมันคว่ำไปแล้วหนูก็เก็บขึ้นมา แล้วหนูก็บอกกับทุกคนว่าอยากกินนะ อันเนี้ยคว่ำแล้ว แล้วพอดีว่าไอ้ฮาเก๋าอันเนี้ยมัน <laughs> มันอยู่ตรงหนูไงแล้วหนูก็แบบอืมฉันขอชิมหน่อย แล้วก็ลืมตัวไปเลยว่าฮาเก๋าอันเนี้ยคว่ำไปแล้ว แล้วหนูก็ไปกิน <laughs> แล้วหนูก็แบบ คือหนูแบบงงตลกตัวเองมากเลยว่าคือเตือนทุกคนว่าแบบอย่ากิน แต่หนูอะกินเอง <laughs> เออนี่คือหนูแบบอะไรวะเนี่ยแบบคือมันเป็นเรื่องตลกอะทุกคน <laughs> แล้วแล้วแล้วอีกอีกอันหนึ่งคุณพีดีเขาบ่น <laughs> เรื่องบากุเต <laughs> อ่านถูกแบบว่าบะบากุเต เออ คือ <laughs> อันเนี้ยตลกจัด <laughs> ที่แพงอะไรไม่ได้แพงอะไรเลยนะ แพงบากุเตชามใหญ่ คือ คือพี่ เอ อาร์ ถามว่านายนายเออฝั่งเนี้ยเอาบากุเตไหมเออแล้วก็เลยบอกว่าอ่ะเอามาสองเลยเพราะว่าเราจะได้กินกันสี่คนใช่ไหมเราแบ่งเป็นสี่คนสิบสี่สตางค์หนูก็เลยบอกว่าเอามาสองถ้วยเลยพี่เออก็ให้พี่ เอ อาร์ สั่งพอสักพักหนึ่ง <laughs> คือหนูก็ไม่รู้เนาะว่าเขาอะ <laughs> สั่งให้แล้ว หนูอะพวกหนูก็เลยไปเอาใบมาแล้วก็ไปติ๊กชามใหญ่บากุเตชามใหญ่อะ <laughs> ไซส์ L กินสองถึงสี่คน <laughs> แล้วแบบ <laughs> พี่พีดีเขาเจ็บใจเพราะว่าไม่มีใครกินชามใหญ่ที่สั่งมาเลย คือสงสารมากแล้วเขาก็แบบ <laughs> อย่าขำนำสิ คือมันตลกจริงๆเพราะว่าสั่งมาแล้วแบบไม่มีใครกิน คือไม่มีใครกินเลยชามใหญ่อะ <laughs> แล้วเขาก็เลยบอกว่าเออเนี่ยพี่เจ็บใจเพราะว่าเองสั่งมาแล้วเองไม่กินกันนี่แหละ เออ ถามว่าพี่น้ำหนึ่งกับพี่ออนอยู่ตรงไหนใช่ไหมคะ พี่น้ำหนึ่งกับพี่ออนจะนั่งอยู่ตรงโต๊ะพี่ เอ อาร์ ก็คือจริงๆก็อยู่ใกล้กันหมดเลย แต่ว่าคือแบบเราเราหยิบกันมาคนละเซตอะแบบเป็นเซตเซตเซตใครเซตมัน อีกความตลกหนึ่งก็คือเราไปเลือกพวกติ่มซำกันมา แต่เราไม่ได้ยื่นใบใบสั่งไปอะอืมแล้วเราพอของมาส่งเราไม่รู้เลยว่าของที่พวกหนูไปหยิบกันนะคืออยู่ตรงไหน เออ อืม แล้วแบบถ้าจำไม่ผิดนะ พี่น้ำหนึ่งกับพี่ออนน่าจะสั่งฮาเก๋าเยอะมากประมาณ สามถึงสี่ เข่ง แต่แบบหนูหนูหนูจำไม่ได้ว่า แต่ว่าแบบว่ามันมีกองนึงเลยที่มีแต่ฮาเก๋าอ่ะ เออ พี่พี่น้ำหนึ่งน่าจะกินฮาเก๋าแล้วถ้าจำไม่ผิด อืม จานใหญ่ใครกินเหรอนาย จานใหญ่เป็นคุณพี่พีดีรับผิดชอบค่ะ <laughs> จริงๆก็กินด้วยกันนั่นแหละ แต่ว่าเรากินชามเล็กไง อืม แต่ตลกมาก เออ ยังพูดไม่จบเรื่องกิน บากุเต ติ่มซำ อร่อยเลิศ ปาท่องโก๋อร่อยเลิศ จิ้มกับสังขยา นมข้นอร่อยเลิศ อีกอันหนึ่งคือตอนที่หลังจากที่ทำงานเสร็จแล้ว วันแรกไปกินข้าวต้ม อร่อยมาก โอ้ my god คือแกงส้มอ่ะ แกงส้มชะอมไข่ใส่กุ้งทุกคนแบบ I love it แบบ รสชาติแบบเข้มข้นมาก คือรสชาติแบบรู้เลยว่ามันแบบต้องมากินที่หาดใหญ่เท่านั้นนะทุกคน หนูพูดจริงๆ เพราะว่าหนูรู้สึกว่ามันรสชาติแบบมีความแตกต่างจากกินที่บ้านมากๆอ่ะ เออ แล้วก็ปลาวงทอด ปลาวง ปลาวงที่กินกับข้าวต้ม เขาเรียกว่าปลาโอหรือเปล่านะ เออ นั่นแหละ กรอบอร่อย แล้วก็ทอดมันไก่หมูสับ อะไรก็ไม่รู้ที่พี่ออนสั่งมา มันเป็นแบบทอดๆ อันนั้นก็อร่อยกินจิ้มกับบ๊วยอร่อยมาก จริงๆของเขาอร่อยแบบ มันมันเป็นอารมณ์แบบกับข้าวเหมือนแบบคนในครัวแบบในไงไงแบบคนกันเองทำกันทำอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าคนในครอบครัวทำกันเองอะไรอย่างเงี้ยแบบอร่อยนะ ทุกคนน่าจะแบบกินได้แล้วก็น่าจะชอบด้วย หนูรู้สึกว่ามันอร่อยมากๆ
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์ และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย ไอ แอม โฟร์ตี้แอป Application